ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2558 นะครับ ก็ใกล้สงกรานต์เข้ามาทุกทีนะครับ สำหรับวันนี้สวนมะนาวออมจ๋านะครับ จะพามาชมนะครับ การชำกิ่งตอนของมะนาวนะครับ ก็คือมีหลายคนนะครับเพิ่งปลูกมะนาวใหม่ นะครับ สั่งซื้อกิ่งตอนมานะครับ สั่งซื้อกิ่งตอนมานะครับ แล้วก็ได้รับกิ่งตอนแน่นอนว่าหลังจากรับกิ่งตอนแล้ว เราก็จะต้องทำการ ชำกิ่งตอนนั้นก่อนนะครับ ชำก่อนนะครับ เพื่อให้เขาแข็งแรง รากแข็งแรงก่อนที่จะ เอาไปลงปลูกนะครับ กิ่งตอนพวกนี้นะครับ ก็จะถูกตัดส่งไปนะครับ ส่งไปยังลูกค้านะครับ ที่สั่งซื้อมานะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ได้รับกิ่งตอนแล้วเมื่อลูกค้าได้รับกิ่งตอนแล้วนะครับ สิ่งที่ควรจะทำอันดับแรกนะครับ ให้เอากิ่งตอนนั้นนะครับ ไปแช่น้ำนะครับ สักชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปนะครับเนี่ยครับ น้ำนะครับมันซึมเข้าไป ในตุ้มตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องทำการแกะเชือกแกะถุงออกนะครับ แกะเชือกแกะถุงออกต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้รากเขาช้ำนะครับ แกะออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ระวังอย่าให้รากช้ำนะครับ แล้วก็พยายามลิด พวกใบนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงโคนต้นนี้นะครับ ออกให้หมดนะครับ แล้วก็หนามมีหนามแล้วก็พยายาม ตัดแต่งเขาออกไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไปทิ่มมือเอานะครับ เวลาปลูกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นอย่าลืมเตรียมดินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ดินที่เราเตรียมก็อาจจะเป็นดินเศษใบไม้แห้ง ขอย้ำว่าเป็นเศษใบไม้แห้งจริงนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ใบไม้สดเอามาใส่มันจะเกิดการหมักมันทำให้เกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ราก มีปัญหานะครับ ก็มีขี้วัวแห้งพวกนี้นะครับ แห้งจริงๆเหมือนกันนะครับ ก็ทำนองเหมือนกับใบไม้ครับ ต้องแห้งจริง ไม่งั้นก็จะเกิด การหมักเกิดความร้อนขึ้นมาทำให้รากมีปัญหาเช่นเดียวกัน แล้วก็ดินนะครับ เนี่ยครับเนี่ยหาตามเนี่ยครับ ในบ้านเรานี่ใบไม้หล่นนี่เราเก็บมาครับ ปุ๋ยคอกก็ไม่มีก็ไปหาซื้อเอานะครับ ถ้าไม่ได้เลี้ยงวัวนะครับ ก็ดินมาผสมกันนะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็นะครับ ก็อย่างผมนี่ผมเตรียมกระถางประมาณสัก6 นิ้วครับนะเป็นกระถางเพราะมันใช้ซ้ำได้หลายครั้งนะครับ หลังจากตุ้มตอนที่เราแกะถุงแล้วนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ วางให้มันได้ศูนย์กลางนะครับเอาดินใส่นะครับ เอาดินใส่ประมาณ1 ใน 3ก่อนนะครับกดให้แน่นนะครับแล้วก็ตุ้มตอนวางตรงกลางนะครับแล้วตักดินใส่รอบๆนะครับแล้วก็กดรอบๆให้แน่นไม่ต้องไปกดตรงกลางนะครับเดี๋ยวรากจะขาดนะครับ กดรอบๆนะครับให้แน่นนะครับ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามันมีกิ่งก้านอะไรที่เขาแทงออกมาด้านข้างเขาพยายามตัดให้มันเหลือ เส้นตรงเส้นเดียวนี่ก็พอนะครับไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมานะครับ ก็เนี่ยครับเสร็จแล้วก็รดน้ำครับ ก็ถ้ามีฝักบัวก็ใช้ฝักบัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้วิธีเทเอาเนี่ย มันอาจจะทำให้ดินมันเกิดเป็นหลุมๆครับนะครับถ้าฝักบัวมันจะสม่ำเสมอกว่าประมาณนี้ครับ ก็รดให้ชุ่มครับวันละครั้งพอนะครับ ที่สำคัญนะครับปุ๋ย ช่วงระยะแรกเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ อย่าใส่นะครับ บางคนที่ชำแล้วบอกว่าตายเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขาจะใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะครับเพราะว่าช่วง step แรกเนี่ยเขาไม่มีความต้องการปุ๋ยเลยนะครับเพราะถ้าใส่ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ย ดินมันจะเป็นกรดเป็นด่างเข้มข้นเกินไปนะใบเขาจะเหี่ยวไหม้เลยนะครับต้องระวังนิดนึง ก็แนะนำว่าช่วงชำเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ confirm ครับรอดแน่นอนนะครับ แค่รดน้ำวันละครั้งนะครับ ยืนยันนะครับไม่มีปัญหาครับ ถ้าใครปลูกมะนาวได้รับกิ่งตอนที่มีรากเยอะขนาดนี้เราไปชำแล้วตายเนี่ย โอ้โหผมว่าไม่ต้องไปทำอะไรกินแล้วครับ มันตายยากมากครับถ้ามะนาวมีรากเมื่อไหร่ต่อให้ไม่มีใบเลยนะครับขอให้มีรากเนี่ยครับชำไว้อย่างเงี้ยครับ รอดแน่นอน confirm ครับและไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ก็รอจนเขาแตกเขี้ยวงูมาระยะแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ฉีดนะครับ ยาฆ่าแมลงถ้าคนรักธรรมชาติก็พวกน้ำส้มควันไม้สะเดานะครับฉีดเข้าไปนะครับ รอจนเขา ยอดอ่อนยอดแรกที่แตกขึ้นมาแก่นะครับ step นั้นเราถึงเอาไปลงดินได้นะครับนั่นคือพร้อมลงดินละ โอเคสำหรับวันนี้ พอเข้าใจนะครับก็ไม่มีอะไรครับ ก็ วีดีโอนี้สวนมะนาวออมจ๋าก็ถ่ายเพื่อจะให้สำหรับ คนปลูกมือใหม่นะครับเข้าใจวิธีการง่ายๆคนที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีสงกรานต์ล่วงหน้านะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาครับสวนมะนาวออมจ๋า 0818243706 นะครับอีเมลก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ ที่ YouTube อันนี้แหละนะครับโพสต์ไว้ โอเคก็ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์เดินทางปลอดภัย นะครับ กลับไปสนุกสนานกับครอบครัวทุกคนครับ เจ้าวันนี้สวนมะนาวออมจ๋า สวัสดีครับ